Let's fucking go my friend.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight
อืมฮึ
ไม่ไม่ได้พูดนานแล้ววะ
ใช่ เพราะตอแหลเลยเฮีย
<laughs> ทำไมพี่เปอร์พูดไม่เพราะเอ้ยคอมเมนต์ว่ะ
แล้วเป็นเฮียอะไรอ่ะ ฟังไม่ได้ก็ไม่ต้องฟังเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอเด็กว่ะไอเด็กว่ะ
กูว่าใช่
เด็กปวดอ้วนว่ะ อุ้ยไกลเกินไกลเกิน
เออ อุ้ย มันเข้าไปบ้านใหญ่
ใช่ แล้วเป็นยังไงวะ โอ้โหตรงนี้ไม่มีหน้าต่างเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ซึมซีหมี
ฮะ
ไม่รู้ เฮ้ยมันไม่หลงเฮ้ยหลงว่ะ
มันปล่อยยัง
หลงกลเธอแล้วทำไงหนอนี้
<laughs> โอ้ยมันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกู โอ้ให้แล้วให้ไฟฉายกูเนี่ยนะ ไอ้ป้าไอ้ป้าไอ้ป้า
อะไร เฮล เอาไฟฉายมา กูขอหยิบไฟฉายก่อน หลบไปที่ตูดมึงไอ้เหี้ยใหญ่จัง
<laughs> ซ่อมเครื่องกลางดีกว่า
ไม่ดูเหี้ยนี่อีกาขึ้นจะวิ่ง
ใคร หาเครื่องไม่เจอเหรอ มาแล้ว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 
ไหนวะ
กูไปช่วยเพื่อนนะ
เออ
I don't have borrowed time you know
เดี๋ยวก็
I help you I help you stop stop it
หลังเพื่อน
Stop baby down stop
เพื่อนก็รีบลงไม้เกิน มันปล่อยเด็กแล้วว่ะ
ปล่อยแล้ว เฮีย ดูไปดูมาไม่เหมือนกอลัมเหมือนกันนะ
เหมือนมึงอ่ะ อุ้ยเยอะ
เฮียดิแบก
อุ้ยใกล้ๆไอ้เหี้ยหยิบไฟฉายจังหวะนี้ยังไง
กูเดินไปเตะมันก่อนกูวิ่งไปเตะมันกูอยากเตะมัน
เตะเลยเตะเลยเตะเลย เฮ้ยมันเห็น
กูอยากเตะมันกูอยากเตะมันกูอยากเตะมันมันอยู่ไหนมึง
ไปนึง ไปเตะไปเตะไปเตะ เอาเด
โอ๊ย โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยอยากรู้จักว่ะอืมมาเหอะ ยังไง
เอ้าลุงลุงลุกเอง โอ้ยโอ้โห
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ได้เราหลอกมาเลยเอาไปกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูโดนไล่กูโดนไล่กูโดนไล่ ไอ้เหี้ยเหี้ย
อะไรวะเนี่ย
มึงเห็นปะ มึงเห็นปะมันพับไม้ใส่กูอะ
เห็น ไอ้เพื่อนมีกุญแจวะ
ฉาปีฉาปี ไอ้ฉาปี ไอ้บิวบิวบิวฮัลโหลบิวบิวบิว บิวบิวบิว บิว come on man help me help me thank bro
ไม่ใช่เป็นเพื่อนกันแล้ววะ
<laughs> โอ้โอ้บิวบิวโอ้บิวโอ้ no บิว ไม่เห็นกูไม่เห็นกู บิวบิวฮัลโหลบิว บิวบิว ปล่อยแล้วปล่อยแล้วบิว ไอ้บิวหยุดสักทีไอ้สัตว์
โหดเกินโหดเกิน
ไอ้บิวมันหนีกูเข้าตู้ไปแล้วมึง
ได้ยินเสียงเด็กด้วยเมื่อกี้
เดี๋ยวครับ
เด็กอยู่กู
การมันมึงกูวิ่งไปเตะให้อยู่ไหน
หมากูเตะเองไอ้สัตว์นะหมักไส้เหี้ยเข้าที่หัวไปดิ headshot อะ
<laughs>
headshot
มันยังไล่มึงอยู่ปะ
ได้อยู่
เห็นช็อต
ฉีก headshot
โอ้ยเฮียเสียงแบบ คิดถึงเลยเฮีย คิสเอสวี
ก็มาดิวะไอ้สัตว์ ยังไงอ่ะ รู้จักตาบอดหรือเปล่าน้องชาย อุ้ยไม่เอาลูกมันมา
อุ๊ยบอกแล้ว
มึงมามึงมาไอ้สัตว์
น้อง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 
มันไล่กูเว้ยมันไล่กู มันมาแล้วมันเล็งกูมันเล็งกู
เออเออกูกูดู
เฮ้ยมามามาไอ้กิฟไอ้กิฟรอเตะกิฟรอเตะอยู่กู
กูกูวิ่งไปกูวิ่งไป อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยป้าป้ากูโดน
เห็นเห็น <laughs> พี่มันมาพี่มันมา พี่มันเอากู
อ่ะไม่เอง เอาคิวกูดิ
โดนกูหลอกโดนกูหลอกเอาดิ
มันอยู่ไหนเปอร์
โดนหลอกมันโดนหลอกมันโดนกูหลอกไปอยู่ในบ้านกลาง
ไปด้วยคนไปด้วยคน
โดนกูหลอกมันโดนกูหลอก กูเปิดตู้ไว้ข้างบนแล้วกูลงมาข้างล่างกูแล้วกูมาเข้าตู้จริงเว้ยกระโดดเข้าแบบดังตู้มอ่ะ แม่งไม่หันมาจะสนใจกูแล้วว่ะ
กูไปแกล้งมันดีกว่า <laughs>
งงงงมันงงมันงง
งงดิเฮียกูไปเปิดตู้ด้วยเมื่อกี้
เฮ้ยมันอยู่นู่น
แล้วมึงเปิด อยู่ไหนอยู่ไหนเปอร์
อยู่ฝั่งโน้น
เห็นกู
มึงโดนมึงโดน
ถ่ายแล้วเปอร์จริง
อะไรนะ
ถ่ายแล้ว
เดี๋ยวเพื่อนปั่นจะเสร็จแล้ว
เอาหลง
ไอ้เชี่ยมันมา มันก็รีบล้มไม้เกิน
เฮียมันล้มไม้ใส่กูมึงจำไม่ได้เหรอ
โอ้โห มันฟันไกลคือมันเครื่องมันเสร็จนะว่ะ เฝ้าเหรอเฝ้าเลย โกรธ
เออมึงเห็นกูวิ่งว่าอันเนี้ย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 
ฮะ
ประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่เนี่ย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 
เออเห็นเห็น เฝ้า
เขาอยู่ไหนอะ
หน้ากูเลยเนี่ย
อุ้ย ไม่มีไม่มีบอลโลกกูเองกูเองกูก่อน โอ้ยโดนอุ๊ยเดี๋ยว
กูมีแทงหลังกิฟ
กูเปิด
กูมีแทงหลังไปเปิดไปเปิด
เออกูไปเปิดกูเปิดกูเปิด
แทงหลังกูจะหมดเลยดิ ได้ได้เปิดสวย ว่ากูแทงโดนมา
เปิดแล้วเออ
ระดับกูมันโดนอยู่แล้วอะอืมทำไมหลอดจ้าน้องชาย
โดน ถ้าไม่ ถ้าไม่ปล่อยน้องไม่มีทางทัน ยังไง ไปเปิดปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาดิมาดิตัดมาดิ เอ๊ะคุยเลยอะ วิวิโอ้ยรอรอ
อุ้ย
โอ้ไม่จะหยิบกูอย่างเดียวเลย